คุณทราบหรือไม่ โรคข้อเสื่อม คือโรคที่เกิดจากกระดูกอ่อนผิวข้อ ถูกทำลายลงอย่างช้าๆ จนเป็นเหตุให้มีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของข้อ ซึ่งอาจส่งผลให้น้ำบริเวณข้อลดลง กระดูกงอผิดปกติ หรือกล้ามเนื้อและเอ็นรอบข้อหย่อนยาน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะทำให้เคลื่อนไหวข้อได้อย่างจำกัด รวมทั้งทำให้เกิดอาการปวดบวมที่ข้อ และนำไปสู่อาการปวดอย่างรุนแรงได้ จากการใช้งานมาเป็นเวลานานนั่นเอง แล้วอาการของโรคข้อเสื่อมจะดูแลอย่างไร ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรชนิดผง ไอโซเคอร์มา Powder Drink มีสารสกัดสำคัญจากขมิ้นชัน ได้แก่สารเคอร์คูมินอยด์ และสารสกัดสำคัญจากถั่วเหลือง ได้แก่สารไอโซฟลาโวนส์ ซึ่งสารเคอร์คูมินอยด์มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะจากการปวดอักเสบจากโรคข้อเสื่อม มีการศึกษาพบว่าสารสกัดจากขมิ้นชัน สามารถลดการปวดเข่าในผู้ป่วยโรคข้อเสื่อม ได้เทียบเท่ากับยาแก้ปวดที่ชื่อไอบูโพรเฟน ส่วนสารไอโซฟลาโวนนั้นมีฤทธิ์ยับยั้งกระบวนการสร้างสารก่อการอักเสบในร่างกาย มีคุณสมบัติคล้ายเอสโตรเจน จึงสามารถชะลอความเสื่อมของกระดูกอ่อนผิวข้อได้ ซึ่งเมื่อสารสองชนิดนี้มารวมตัวกัน จะมีการทำงานที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ได้ผลดียิ่งขึ้น เราเรียกกระบวนการนี้ว่า Synergistic Effect เครื่องดื่มสมุนไพรชนิดผง ไอโซเคอร์มา Powder Drink ช่วยดูแลอาการของโรคข้อเสื่อม ปวดข้อ ปวดเข่า เอ็นอักเสบ ข้ออักเสบ ดื่มง่ายได้ประโยชน์ รสชาติอร่อย
ดิฉันชื่อปานิดา มีโพกลาง อายุ หกสิบแปด ปีค่ะ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระดูกข้อเข่า แล้วก็ปวดหลัง สุขภาพคือจะมีอาการพูดง่ายๆก็คือข้อเข่าเราไม่ดี ข้อเข่าเรามันจะเสื่อมหรือเปล่าแม่ไม่ทราบ รู้แต่ว่าเรานั่งขัดสมาธิไม่ได้เจ็บ พับเพียบเจ็บ ยองๆไม่ได้ แล้วก็ก้ม ต้องต้องนั่ง นั่งแล้วตักน้ำคือจะก้มไม่ได้ก้มแล้วมันจะเจ็บหลังค่ะ สภาพนี้แม่ก็รู้อยู่ดอกว่ามันอาจจะเกิดจากกระดูกเราบาง เพราะว่าเราอายุมากเนาะอายุหกสิบแปดแล้ว ทีนี้ก็หลังจากนั้นก็ได้มาเจอไอโซเนี่ยที่รักษากระดูกอะ่ะ เราก็อยากเออดูแลกระดูกเราเนี่ยนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็ซื้อไปทาน พอซื้อไปทานแล้วโอเคอยู่นะคะ ประมาณสักกินอยู่ประมาณสักห้ากล่อง มันก็อาการดีขึ้นนะ ข้อเข่าเราดีขึ้นค่ะ ไม่เจ็บ นั่งได้จ้ะ ทีหลังจากนั้นเราก็ กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จากเราทานได้สามเดือนใช่ไหมคะ แม่ก็มาวัด มาวัดมาตรวจดูก็เป็นสิ่งที่น่าพอใจคือบอกว่ามันเป็นสีเขียวนะ สีเขียวก็หมายความว่า กระดูกดีขึ้นใช่ไหมคะ แบบดิฉันก็รู้สึกว่ามันประทับใจค่ะ ประทับใจตรงที่ว่าหนึ่งเราได้สุขภาพค่ะ สุขภาพแม่ก็ขอบคุณ ซี ซี ไอ ที่ให้สุขภาพดิฉันค่ะ แล้วก็ครอบครัวตอนนี้ก็ลูกเขยเป็นกรดไหลย้อน ก็ได้กินตัวกรดไหลย้อนอีกก็ยิ่งดีขึ้นค่ะ
เชิญปรึกษาเรื่องอาการโรคข้อเสื่อมได้แล้ววันนี้ คลิกหาเรา